ร้านรัวสโตร์ร้านขาย Robux rate 4.5 ถึง rate 10 อย่าลืมไปใช้บริการที่ลิงก์ใต้คลิปด้วยนะครับ และไปฝากกดติดตามแฟนเพจด้วยนะครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะอยู่ผม N2 Guardian นะครับ วันนี้ก็มาแจกโปรกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ไม่ได้มาแจกโปร Roblox กันนะครับ วันนี้จะมาแจกโปรในเกมนะครับ Counter Strike Global Offensive นะครับ ก็นับใครที่สนใจดาวน์โหลดโปรนี้นะครับ ก็ลิงก์โหลดอยู่ใต้คลิปเลยนะครับเนาะ นะครับ เมื่อดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ จะได้เป็นไฟล์แบบนี้ใช่ไหมท่านผู้ชมนะครับ แล้วทำการแตกไฟล์ออกมาเลยนะครับ นี่นะครับ แตกไฟล์ออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะได้เป็นไฟล์แบบนี้นะครับเนาะ นะครับเพิ่งอัปเดตไปวันที่ 28 นะครับโปรนี้นะครับ ก็นับเข้ามาในไฟล์นะครับก็จะเห็นเป็น 3 ตัวแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นอ่านนะใครที่จะอ่านภาษาอังกฤษนะออกก็สามารถอ่านได้เลยนะครับ ก็นับใครที่อ่านภาษาอังกฤษไม่ออกแนะนำให้ดูคลิปผมไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนรันด้วยนะครับ ก็ให้ทุกคนเปิดโปรแกรมตัวนี้ขึ้นมานะครับ กดคลิกขวา run admin ไปเลยกด yes นะครับ แล้วก็รอนะครับรอให้มันเต็ม นะ ใครที่ไม่เข้าใจนะแนะนำให้ดูวนไปนะครับ อาจจะได้เป็นหน้าตาแบบนี้ใช่ไหมท่านผู้ชม ก็ เลือกเกมนะครับ กดตรงนี้เลย all process นะครับ กดเลือกเกม Counter Strike นะครับ Global Offensive นะครับ แล้วก็กดเช็คอันนี้นะครับนี่นะครับ ก็ทำการเข้าเกมไปเลยนะครับทำการเข้าเกม Counter ไปเลย นะครับ ก็รอจนกว่ามันจะเข้าเกมเสร็จนะครับ ก็นับก็ที่ผมหายไป 2-3 วันนะผม ไม่ค่อยอัดคลิปนะ เพราะไม่มีอะไรจะอัดนะก็สคริปต์ Roblox ที่จริงวันนี้ผมจะแจกสคริปต์ Roblox นั่นแหละ แต่มันไม่มีสคริปต์ แต่ไปยังปิดเพลงก่อน แต่ว่าเพลง นี่ โอเคนะครับก็ไม่มีสคริปต์จะอัดนะครับ ก็เลยมาทำการแจกโปรเคาน์เตอร์แทนนะครับ ก็นะครับเข้ามาในเกมเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ทำการกดเปิดโปรตัวนี้ขึ้นมาเลยนะครับ ก็กด add ตรงนี้ไป เอา DLL อันนี้มานะครับ กดไปเลยนะครับ แล้วก็ทำการกด inject ไปเลยนะครับ กดโอเค นะครับ น่าจะได้มาแล้วเห็นไหมทุกคน จะได้เมนูมาแล้วนะครับ กด insert เพื่อปิดนะครับนี่ สามารถตั้งค่าได้เลยครับ ว่าจะตั้งค่าอะไรบ้าง เดี๋ยวผมจะตั้งค่าเปิดมองก่อนแล้วกันนะครับ ใครที่จะเปิดมองทำตามผมก็ได้นะ ผมจะเปิดประมาณนี้นะครับ ปึ๊บปึ๊บผมเปิดหมดเลย ผมเปิดหมดเลย อันนี้ก็เปิดไปด้วยนะครับ เปิดไปด้วย เปิดไปเลย นะครับ ก็อันนี้เราจะเป็น aimbot สามารถตั้งค่าได้เหมือนกันนะครับ ก็ตั้งค่าออไปทุกอย่างเลยนะครับก็ สามารถเลือกนะครับว่าจะ เปิดล็อกแบบไหนนะครับผมจะเอาล็อกสักปุ่มF แล้วกันปุ่ม C ดีกว่า นี่ นะครับ ก็อันนี้ล็อกเพื่อนนะไม่ต้องเปิดนะครับ ก็ใครที่จะล็อกแบบไหนนะครับก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเลย มีปรับวงอะไรด้วยนะครับ ผมปรับไปนี้แล้วกันสักนิดหนึ่ง อันนี้เขาก็จะมีอะไรต่างๆนะครับอันนี้เป็นยิง auto นะครับเวลาเจอศัตรูเมื่อไหร่จะยิงเมื่อนั้นนะครับ คนนี้ก็ไม่ต้องเปิดนะครับไอ้กด key เนี่ย นะครับอันนี้จะ เล็งยิงเพื่อนไหมนะครับไม่ต้องเปิดนะครับแนะนำใครที่จะไปเล่น rank ครับสบายๆเลยนะครับ นี่นะครับก็ผมตั้งค่าประมาณนี้นะครับใครที่อยากตั้งค่าอะไรเพิ่มเติมนะก็สามารถมาตั้งค่าได้นะครับ มี skin ด้วยนะครับ skin มีดนะครับ skin ปืนนะครับใครที่จะเอาปืนอะไรมาใส่นะครับก็ เอา skin มาใส่ได้เลยนะครับมีเยอะเลย กดอัปเดตไป นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเข้า map ดูนะครับเดี๋ยวจะตัดเข้าไปใน map เลยนะครับ โอเคนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ตัดเข้ามาใน map เรียบร้อยนะครับลืมกดอัดนะครับเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาเล่นให้ดูครับ นะครับอันนี้คือยิง auto นะครับอันนี้ผมไม่ได้กดยิงเองนะ ครับ เห็นไหมทุกคนอันนี้เป็นยิง auto นะครับอันนี้ผมไม่ได้กดยิงเองนะครับเอา snipe ไปเล่นดีกว่านะครับ ก็ใครที่อยากเอาไปเนียนลง rank ก็สามารถเนียนได้นะครับอันนี้ผมเปิด ESP เพื่อนด้วยนะอาจจะงงๆหน่อยนะครับ ไปหนึ่งผมขอปิดเพื่อนไปก่อน ปึ๊บ นะครับ เวลามันยิงเองนะครับมันจะถ้าใครอยู่หลังกำแพงมันจะไม่ยิงให้นะครับแนะนำ เอาไปยิงอยู่หน้ากำแพงแบบนี้ดีกว่าเอามาดักอะไรแบบนี้นะครับ ก็จะเนียนกว่า แต่นี้ ครับโอ้โหโดนสวนตายเลย นะครับ ถ้ามีเสียงรบกวนเช่นเสียงพัดลมหรือว่าเสียงอะไรต่างๆนะครับก็ขออภัยท่านผู้ชมเลยนะเพราะตอนนี้มันร้อนมากเลยผมก็เลยเปิดพัดลมข้างๆไมค์ไว้เนี่ย
Short A, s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 hort A.
เพื่อนพูดมากชิบหายวะ
Sniping.
What the fuck?
Short A, short A.
มันจะบอกว่ามีโปรนะครับในแมป
You die and you talk cannot talk. What the?
โอ้โหติดเหลืองแน่ดูมันพูดดิ
They cannot hear you.
เวลานี้เรามาตั้งค่าโปรก่อนนะครับ เดี๋ยวผมขอตั้งค่าแล้วก่อนนะมี anti kick ด้วยนะครับ anti AFK นะครับ เวลาเรา AFK จะไม่โดนเตะนะครับ นะครับ มีปรับอะไรมากมายเลย เราจะเปิด B hop จำได้มี B hop อยู่ ครับ เนี่ย B hop นะครับ มาละ นี่เอามาเล่นออฟนะครับ เนียน อุ้ยตาย โอ้โห ถ้ายิงให้มันยิงเองนะมันจะยิงยากนะ เดี๋ยวขอตัดดีกว่านะครับ จะไม่ได้ไม่เสียเวลาคลิปนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวตานี้เป็นตาสุดท้ายแล้วนะครับ เดี๋ยวไม่ให้คลิปยาวเกินไปนะครับ อันนี้ผมเปลี่ยนมีดนะ ก็ไปกดตรง skin แล้วใครที่อยากได้มีดอะไรนะครับ เช่นผมอยากได้มีด อันนี้แล้วกัน กดอัปเดตนี่นะครับ จะเปลี่ยนมีดละ โอ้เป็นมีดอะไรเนี่ย สวย ปึ๊บ เอาตรงนั้นคนเยอะเลย เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนมีดก่อน เป็นมีดนี้ อุ้ย มีดนี้เท่ คาราบิด นะครับ นะครับ ยิงเองก็ยังโหดเหมือนเดิมนะ ถ้าใช้กับปืนกลนะ แต่ผมงง ESP ว่ะ เอ้ยโดนไฟ นะครับ ก็นับก็คลิปก็มีประมาณเพียงเท่านี้แหละครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ก็ ใครที่สนใจโหลดนะครับ ก็ลิงก์โหลดจะใต้คลิปครับ เจอกันครับ บ๊ายบาย